ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้ปลูกบ้านหลังนี้ แล้วก็พิธีบวงสรวงพิธีของพราหมณ์ก็ทำได้ดี
ครับ
ครับเป็นที่น่าประทับใจ
วันนี้เราจะพาทุกคนมาร่วมชมบรรยากาศงานพิธียกเสาเอก บ้านลูกค้าจาก Power Home Design ค่ะ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี แบบบ้านเป็นทรงปั้นหยาสไตล์ Contemporary สวยหรูและใหญ่โตมาก พื้นที่ใช้สอยรวมกว่า 390 ตารางเมตร ประกอบด้วย 5 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 2 ห้องแต่งตัว 1 ครัวฝรั่ง 1 ครัวไทย 1 ห้องพระ และไฮไลท์คือห้องโถงรับแขก ที่ออกแบบมาให้เป็น double space ค่ะ พิธียกเสาเอกในภาคกลางจะมี 2 วันสำคัญคือ วันตอกเสาเข็มซึ่งได้จัดไปแล้วเมื่อไม่นานมานี้ และวันยกเสาเอก ซึ่งเป็นพิธีที่เกิดขึ้นในวันนี้อย่างเป็นทางการค่ะ พิธีเริ่มด้วยการบวงสรวงโดยพราหมณ์ ประกอบด้วยของมงคลเช่น หัวหมูขนมมงคลต่างๆ ดอกไม้ ผ้าเจ็ดสี ใบเงินใบทอง เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ จากนั้นจะเป็นพิธียกเสาเอกเสาโท โดยเสาเอกจะแทนความมั่นคงของบ้าน และเสาโทจะเสริมพลังให้บ้านสมบูรณ์พูนสุขค่ะ
ครับสวัสดีครับวันนี้เป็นพิธีฤกษ์ดี ยามดีของ ยกเสาเอกเสาโทของบ้านพี่ผู้ใหญ่ชัยนะครับวันนี้พี่ผู้ใหญ่ชัยมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้ปลูกบ้านหลังนี้ แล้วก็พิธีบวงสรวงพิธีของพราหมณ์ก็ทำได้ดี
ครับ
ครับเป็นที่น่าประทับใจ
ครับผม
ครับ
เหตุผลอะไรครับที่ ลูกค้า เลือกทีมงาน Power Home Design ที่มาสร้างบ้านกับคุณลูกค้าครับ
ก็ ดูว่าทางทีมงานเนี่ยมีความมั่นคง มีความน่าสนใจครับในการ ปลูกบ้านสร้างบ้านนะมีความจริงจังให้คำแนะนำดี
ครับ
แก่ลูกค้านะครับ ก็ เลยเลือกทาง Power Home ครับ
ครับทางทีมงานสถาปนิกและวิศวกรครับช่วยตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้ดีแค่ไหนครับ
ก็ตอบโจทย์ได้ดีมากครับ เพราะว่าก็ให้คำแนะนำได้ดีในการ ส่วนตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยก็แนะนำได้เป็นที่น่าพอใจครับ
ครับ พี่ครับตั้งแต่เรา ลงพื้นที่แล้วได้พูดคุยกันนะครับ ในการทำงานของทีมงานของเขาโฮม พี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ รู้สึกว่า พอใจนะครับในการคุยกันในการให้คำแนะนำปรึกษาอะไรหลาย ๆ อย่าง ครับ ก็รู้สึกเป็นกันเอง
ครับ
คุยง่าย
ขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
พิธีวันนี้เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความเป็นสิริมงคล ทีมงาน Power Home Design ขอขอบพระคุณลูกค้าที่ไว้วางใจให้เราสร้างบ้านหลังนี้ค่ะ ใครสนใจสร้างบ้านสามารถโทรหรือคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ เพื่อปรึกษาเราได้เลยนะคะ